นะครับผมบนเวทีนี้นะครับ เวลานี้นะครับผมขอเรียนเชิญนักแสดงนะครับจากเป็นต่อซิทคอมนะครับผมพี่ชาคริตนะครับพี่เกลือนะครับผมพี่เจี๊ยบรวมถึงพี่อู๊ดด้วยนะครับผมแน่นอนนะครับขอเรียนเชิญคุณมุกดาคุณยูโรนะครับจากไฟน้ำค้างด้วยนะครับผมขอเรียนเชิญอ๋อสวัสดีครับคุณหยิ่นวอร์ครับไม่ได้เจอมานานไม่ได้เจอกันนานมากเลยครับเชิญเลยครับผมคุณหยิ่นวอร์นะครับคุณอาวอนนะครับผมสวัสดีครับขอเรียนเชิญนะครับผมคุณอาวอนกับคุณโปรเกรสด้วยนะครับครับผม ขอเรียนเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละครับผมประจำที่ตามโปสเตอร์ได้เลยนะครับผมนี่นะครับสี่สุดยอดคอนเทนต์นะครับของ iQIYI นะครับก่อนอื่นนะครับแน่นอนเราต้องขออนุญาตให้ลูกพี่ของเรานะครับผมพูดคุยสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นต่อนะครับอยู่กับเรามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมเท่านี้จนเท่านี้นะครับผมซึ่งพี่ๆหน้าก็ยังหน้าเด็กเหมือนเดิมเลยนะครับผม
ครับ
ครับ
ต้องพึ่งหมอครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ยิ่งพี่เกลือนะ หน้าเด็กลงทุกวันเลยนะ เอาจริงๆ ดูสไตล์การแต่งตัวดิทุกคน โอ้โห
ฮะ
วัยรุ่นมาก
ครับก็ดีครับเมื่อกี้คนจะโทรสั่งอาหารด้วยที่ผมเป็นแกร็บ
<laughs> ครับพี่เกลือครับผม
ครับ
เป็นต่อเป็นไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทางเป็นต่อนะครับของเรานะครับได้มาอยู่ในแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับซึ่งก็ทำให้เราได้มีฐานคนดูใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยเป็นน้องๆเด็กๆนะฮะโดยที่เราก็มีแฟนคลับเดิมของเราเป็นแก๊ง วัยรุ่นเดอะของเราอยู่แล้วด้วยนะฮะก็
ครับ อืม
ก็การมาอยู่นี่ก็ได้เจออะไรใหม่ๆครับแล้วก็ตื่นเต้นมากนะฮะเพราะว่าเห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลยเดินเข้างานมานี่
ครับ
แฟนคลับเจอศิลปินคนอื่นเขาก็กรี๊ดกร๊าด
ครับ
พอเจอเราเขายกมือไหว้ นะฮะแล้วก็
<laughs> ให้เกียรติเขาให้เกียรติเราครับครับผม
ก็ ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นเป็นพี่ใหญ่แล้วกันนะฮะของ iQIYI นะครับแล้วก็แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับขอบคุณทาง
ครับผมพี่ใหญ่ครับ ครับ
iQIYI ด้วยนะคร
คัรับผมจะบอกนิดนึงนะครับ
บ
ตอนนี้นะครับเป็นต่อนะครับ ดังไปถึงว่าแฟนๆชาวจีนรู้จักเราเยอะมากๆเลยนะ
โอ้
อีกสักนิดนึงนะ ผมว่าพี่เกลือต้องเรียนรู้ภาษาจีนแล้ว
ได้เลย
พอจะได้ไหมทักทายแฟนๆชาวจีนสักนิดนึง
你好
<laughs> เป็นต่อ我们在算是泰国最有名的电视剧哦，这个 sitcom，所以请大家多多指教啊，谢谢您，谢谢，ขอบคุณนะครับพี่เกลือครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอ่าแน่นอนนะครับซีรีส์ถัดไปนะครับผมเราก็ต้องมาพูดคุยนะครับกับนักแสดงนิดนึงนะครับผมโอ้โหนี่เมื่อกี้ดูดูเดือดมากๆเลยนะครับไฟน้ำค้างนะครับผมกับคุณมุกดากับคุณยูโรนะครับอยากให้พูดถึงฝากผลงานนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับก็ก็ถือว่าขอบคุณทาง iQIYI มากๆนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับได้ร่วมมือกับ iQIYI ครับก็
ครับ
ดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ support ละครของเราผ่านทาง iQIYI ครับ
ครับผมคุณยูโรครับ
ค่ะโบก็ดีใจเช่นกันค่ะก็เหมือนกันที่เราได้ร่วมงานใหม่เหมือนกันได้เจอกับอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ฐานคนดูใหม่ๆที่เป็นแฟนคลับจากกลุ่มอื่นๆที่ต่างจากเดิมด้วยก็ดีใจมากๆค่ะที่ละครได้เข้ามาอยู่กับ iQIYI ค่ะ
ครับผมขอเสียงตบมือให้กับคุณมุกดาและคุณยูโรด้วยนะครับ ซีรีส์ไฟน้ำค้างนะครับผมและต่อไปนี้นะครับคู่นี้ไม่ได้เจอกันมานานมากๆเลยนะครับหยิ่นวอร์นะครับผม ไม่ได้เจอนานมากๆแฟนๆคิดถึงมากๆเลยนะครับผมอยากให้พูดถึงซีรีส์นี้นิดนึงนะครับ
ครับผม
ครับก็เรื่อง Jack and Joker นะครับก็
ครับผม
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทาง iQIYI มากๆก่อน เพราะว่าอย่างที่ใครรู้ว่าเรื่องเนี้ยเรากับทีมงานเป็นผู้จัดเอง
ว้า
ใช่ก่อนที่จะมีซีรีส์ต้องมีช่องแพลตฟอร์มที่
ว
on ก่อนนะครับก็ขอบคุณทาง
ครับผม
iQIYI มากๆที่ให้โอกาสเรา แล้วก็เป็น
อืม
partner ร่วมกันครับก็ต้องบอกว่าคอนเทนต์ที่เราร่วมกันทำเนี่ยสุดยอดมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม คุณหยินครับ สักนิดนึงไหมครับ
ครับก็แน่นอนว่าก็ต้องดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณทาง iQIYI เช่นกัน คือคือถ้าเกิดผมมองในมุมมองของนักลงนักลงทุนเนี่ย
ครับ
ผมก็อาจจะกังวลอาจจะไม่กล้าลงทุนในหยิ่นวอร์สักเท่าไหร่
เอ้าทำไมอ่ะ
ด้วยด้วยพล็อตที่ที่มันแปลกใหม่เกินไป
ครับผม
แล้วก็ด้วยวิธีการนำเสนอคอนเทนต์ของเรา มันก็จะเป็นลายเส้นของเรา แล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างจริง ๆ ที่ไม่เข้ามาแทรกแซงในในผลงานนี้จริงๆ แบบว่าอ่ะเหมือนแบบเรา
ครับ
support อยู่เต็มที่นะอะไรเงี้ยต้องต้องขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เรื่องกำลังเข้มข้นนะครับ
โอ้
ก็ศิลปินหลาย ๆ ท่านมีแฟนคลับก็ชวนเชิญชวนมาดูได้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่นะครับ เข้มข้นจริง ๆ นะครับผมเพราะเพิ่งปล่อย อี พี แรกนะครับ ติดเทรนด์อันดับหนึ่งทั่วโลกเลยนะครับผมขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ผลงานจากหยิ่นวอร์นะครับผม Jack and Joker You Steal My Heart นะครับ ทุกคนจะติดตามนะครับผม สู้ๆต่อไปนะครับผม แน่นอนนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับซีรีส์นี้นะครับ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม โอ้โห นี่นักแสดงหน้าใหม่นะครับ นี่คุณอัลมอนด์กับคุณ Progress นะครับ แนะนำตัวกับแฟนๆสักนิดนึงได้ไหมครับ
สวัสดีครับโปรเกตนะครับรับบทเป็นโน่ครับ
สวัสดีครับแอลมอนครับรับบทเป็นปุณครับ
ว้าว ซีรีส์นี้เป็นไงบ้างครับ บอกแฟนๆนิดนึงได้ไหมครับผม Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ก็รู้สึกว่า feedback ค่อนข้างดีครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้แบบอ่านคอมเมนต์ทุกคน
ครับ
แล้วก็ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่คอมเมนต์บวกๆครับ แล้วก็ดีใจ <laughs> แล้วก็อยากฝากทุกคนให้ติดตาม Love Sick ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง iQIYI ด้วย
ครับผม
ก็ฝากทุกคนไปติดตาม Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ได้ทาง iQIYI เลยนะครับ
โอ้โห แล้วเมื่อกี้นะครับทีมงานบอกว่ามีนักแสดงของ Love Sick มาอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ อยู่ตรงไหนบ้างครับ ขอยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมครับ ใครที่ร่วมแสดงด้วยนักแสดงทั้งหลายจาก Love Sick ครับ อยู่ไหมฮะ โอ้ฟัง
ยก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 
ไม่ต้องเขินนะครับผม นี่ขอแสดงความยินดีด้วยนี่ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นักแสดงจาก Love Sick ด้วยนะครับผม ขอเสียงตบมือด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับผมถือว่าเป็นผลงาน top trend นะครับของ iQIYI นะครับ ขอบคุณพี่ๆทั้ง สิบ ท่านด้วยนะครับรวมถึงน้องๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ เชิญด้านนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ว้าว นี่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับผมฝากทุกคนนะครับแฮชแท็กของงานเรานะครับผม iQIYI iJOY T